สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้คุณกำลังอยู่กับ Song3672 และคุณกำลังอยู่กับคลิปไปดูมาแล้วกับ Song3672 นะครับ สำหรับวันนี้ผมจะมาพูดถึงหนังเรื่อง หลัวหายอย่าเผือกหา แหมอ่านชื่อไม่ผิดนะครับ หลัวหายอย่าเผือกหา <laughs> หนังเข้าฉายเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ ปี 2021 นะครับ เป็นหนังประเภท comedy crime แล้วก็ดราม่า ความยาวหนัง 1 ชั่วโมง 36 นาที ผู้กำกับนะครับก็คือเทด เทเลอร์ นักแสดงครับ มีลาคูนิส จูเลียต เลวิส และก็อลิสัน เจนนี่ สำหรับเรื่องย่อนะครับ หนังเรื่องนี้เนี่ย ชื่อภาษาอังกฤษว่า Breaking News in Yuba County นะครับ เป็นหนังเกี่ยวกับเรื่องของแม่บ้านคนหนึ่งนะครับ ซึ่งอายุก็ไม่น้อยแล้วล่ะ ใช้ชีวิตแบบอเมริกันชนธรรมดาธรรมดานะ แต่วันหนึ่งมันเกิดเหตุบางอย่างครับ ที่ทำให้เธอต้องเกิดเรื่องช็อกๆ แล้วก็นำความวุ่นวาย ความวายป่วงมาให้กับชีวิตของเธอครับ เมื่อสามีของเธอเกิดเสียชีวิต แล้วดันไปผูกพันกับเงินสีดำก้อนใหญ่ ใครอยากรู้รายละเอียดเข้าไปดูได้ในทุกโรงภาพยนตร์นะครับ ความรู้สึกหลังดูของผมครับกับหนังเรื่องนี้ หลัวหายอย่าเผือกหา คำว่าหลัวในความหมายนี่คือผัวนะครับ คนตั้งชื่อไทยนี่แบบ <laughs> โอ้โหสุดยอด แต่เขาตั้งได้ตรงกับเนื้อหาเลยนะ สำหรับดาราที่แสดงเนี่ยแคสค่อนข้างมีชื่อเสียงนะ ตัวละครที่เอามาเล่นเนี่ย ดาราเด่นๆเยอะมากเลยนะครับ รวมถึงตัวร้ายด้วย เราอาจจะเห็นหนังจากในหนังของ หนังบล็อกบัสเตอร์ดังๆเนี่ยเยอะเหมือนกันนะ หนังเรื่องนี้ถ้าจะให้บอกสรุปได้เนี่ย ผมจะบอกว่ามันเป็นอารมณ์เหมือนหนังเขาครับ CLUT สมัยก่อนนะ ที่มันแบบมันเอาเรื่องธรรมดาธรรมดาเนี่ยแหละมาทำแล้วก็ มีความแปลกครับ แต่ว่ามันแปลกแบบ มันเป็นเรื่องจริงที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะ ความตลกของหนังมันจะมาจากบริบทของ คุณมนุษย์ป้าคนนี้ครับ ที่แบบคือเดิมเนี่ยเขาเป็นคนแบบไม่ค่อยมั่นใจ เขาก็ใช้ชีวิตแบบคนธรรมดาทั่วไป เชื่อฟังสามีใช้ชีวิตกันมาจนกระทั่งอายุล่วงเลยมา แต่พอถึงวันหนึ่งถึงจุดที่เธอ ต้องเปลี่ยนนะครับ เธอกลับเปลี่ยนแบบโอ้โห เราคนดูเราก็ตะลึงไง สำหรับผมนะช่วงแรกๆของหนังเนี่ยผมง่วงครับมีวูบครับ แต่ประมาณสักประมาณ20นาทีไปแล้วอะพอประเด็นของหนังเริ่มมาเนี่ยเริ่มสนุกแฮะ หนัง พูดถึง วงการสื่อนะครับค่อนข้างเจ็บแสบเลยทีเดียวแหละ อยากให้ลองไปดูกันนะ ลองดูซิว่าสื่อที่อยู่ในหนังเนี่ยมันเหมือนกับสื่อของบางประเทศที่อยู่แถวๆนี้หรือเปล่าในการสร้างข่าว ในการทำให้ข่าวเป็นที่น่าสนใจ แล้วก็นำไปสู่จุดจบของข่าวนะครับ ลองดูว่ามีคนแบบนี้ในสังคมเยอะไหมของสังคมที่คุณอยู่ <laughs> เพื่อนๆท่านใดนะครับที่เคยเห็นคนแบบนี้ในสังคมลองมาบอกกันบ้างนะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปของ Song3672 กับคลิปไปดูมาแล้วกับ Song3672 นะครับไปคุยกันในเฟซ ได้นะ Song3672 SONG เลข3 เลข6เลข7เลข2แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ